สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
มาอะไรตอนนี้
ได้บ่
ว่า
ยัง
จะแพงห้าแล้วเจ้าตัวอยู่ด้วยจ้ะ
เอ้ยเอ้ย
ขอขอนำคุณ อันไผ่เจ้าบ่ ลายบ่ หากินนี่นี่
มาโทรศัพท์
มากับสายเหลืองมื้อนี้บ่อยากปานใด
เอา
ใช่เลือกเลย ลืมจะบ้านได้ดีพี่น้องมาแต่เห็น
เออมากับสายเหลืองมีจิลี่กินอย่างเดียวสายเหลืองกันแหละ
สีเหลืองซะเนาะ
นะ
มันบ่ายโมงเลยถึงลง
มามาคันเดียวกัน
บักด
เออมันบ่ายสองโมง เออเออ
เออ
มาสองโมงนะ
ร้านไผ่เด้อ
ำปูนไปถ่ายเขาอ่ะตอนนี้
เปิดยัง
พี่น้อง
บ่ แล้วเอาเสียให้เบิ่งดอก
ฝากด้วยนี่
เอาอะไรก็ได้
ฝากด้วยนี่ฝากด้วยนี่เด้อเด้อ
ยิ้มบ่มีฮุบเนาะแขวเนาะ
สี สีเอ้ยโดย
ยินอยู่บ่
ย่าบ่เว้าร้านไผ่นะแม่น
ยินอยู่
อุ้ยไปจากเบิ่งหน้าร้านเคยไปไหนเบิ่งเนาะ
ยินอยู่
นายดองเอ้ยเบิ่งหน้าร้านเคยนั่นร้านเคยคือบ่ให้เบิ่งหน้า
นะพี่น้อง
เจ้าโลดสีบ่ต้องให้เข้าเจ้าเบิ่งเด้อ
มึงก็หาก็เจ้าเบิ่งหน้าเด้อสิ
ผู้บ่าวเพิ่นผู้บ่าวเพิ่นมาพี่น้อง
เออเออเออ
สารเหว
ตาย มาพี่น้อง ง่ายมุมกว่า
สีหมอไปตั้งหน้ากับปุ่นมา
ผู้บ่าวเพิ่นมาพี่น้องแต่ว่าบ่ได้
โดย
บ่ทันเปิดโต๊ะคักๆดอกพี่น้องเอ้ย ฝุ่นมาแล้วพุ่นดีๆดีๆมาแล้วพี่น้อง
โดยขน่อย
เอ้า <laughs>
เอาเอาเจ้า เจ้ากบเจ้าเหล่าก็แหงมาทำหาผู้ชายให้เขาแห้งหนังในห้องโคตรคู่เฮ้ยเอ้ย
มันได้ <laughs> ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ผู้ชาย
มาแล้วพี่น้อง
ลูกหลา
เดี๋ยวจะใจขาดมามาฮอดแล้วล็อกหมูพี่น้อง
ยิ้มแม่
ยังยืน
บรรดา
แซ่บอยู่นะ
เสียบ่ เออได้ได้
โอ้ไม่ได้ซ่อขนางยังโซอย่างเดียวโอ้พอ อายนะหุ่นมันนะสู
ไอ้สิ
โอ้สูคุณยายไปทางปุ่นมาทางพี่
ดำดีบ่มีเสน่ห์จังว่าดำมีเสน่ห์เขาจังว่าพี่น้องแล้วแหละไปลิ้นเถิน
ตอนน้ำไผ่อยู่ คุณแผนเอ
เออเอออ้ยู่หันน่ะผู้เดียวนะหัว
ยกินข้าวปุ้นคุณแผน
ลิ้นเบียร์ไปลิ้นนี่น่ะ
ยิ้มนะแม่ตาอยาก
เอาเอามาลิ้นไหม
เบียร์
เดี๋ยวนะพี่เอต้าพี่พี่พี่
น้ำแข็งไปแม่ไปกินนะ
เล่เล่เล่ป้าโยงลูกมากินนี่
ขนาดน้ำแข็งก็ดิมันเบียร์กับเป็นล่าง
วันนี้งานบุญบ้านน้องซี
พี่น้องว่าสิ
อยู่
ว้าขี้ปวก
เป็นการ
บุญบ้านน้องซีพี่น้อง
เขาแก่มาเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ของเขาแก่มาเช้าเนี่ยเขาแก่มาถิ่มไว้ <laughs> จักสองละสองอันนั่นเพิ่นว่าสิพ่อบ่เท่านั้นน่ะว่าซั่น
โอ๊ยบ่ได้แม่ให้กำลังแม่
ถือว่าหลบเธอตั้ง
มึงกล้าว่ามึงสิมอมภายในซ
จะได้หิวีสาวมาใส่แต่เด้อ
ฮะ
มัมมัมผู้บ่าว
แต่สาว
มอมผู้ชายติ
ค่ะ
ได้ยินอยู่
ผู้บ่าว
อ้วกอ้วกเขาเพื่อน
ผู้บ่าวผู้ออกมา
อันนี้คือ
เจ๊ดำน่ะตูดกินจนส่งขาดเลยได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เดี๋ยว ผู้บ่าว
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
กินผู้เดียวได้นี่นะพี่น้อง
กินผู้เดียวจนเหลือแต่กระดูกนี่โอ๊ยพี่น้องเอ้ย
เออเรื่อง
ตูดกินตูดกินลีรอนี่
บ่แม่นจังซั่นพี่น้องกระดูกกระดูกโล
ผมเห็นเห็น
โอ้กระดูกหลอดพายุกระดูกหลอด
อ่ะ
ในอีจอยกับไปอุ้มเอาอยู่ใจอีจอยแขวเฮีย
ซีดมันน่ะแม่น้ำซีเอาเบิดแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กับปั่นเขาสิใส่ พอไปอ่อยเอากระบอกออกมา
ผู้บ่าวมานั่งที่ได้ลูกเด้อ
พี่น้อง บรรดาที่ว่านั่งเบิ่งมัน นั่งรอนั่งรอคอยอัน ผู้บ่าวป่าบ่ซีเนาะพี่น้องเบิ่งดู
มาถามเนี่ยบ่
สังเกตตาสองร้องอยู่พี่น้องเอ้ย
มาถามแน่ มันเป็นพยาแมงมารีนะขึ้นได้ยังได้ยังไปว้าว
โอ๊ย เนี่ยก่อน
บอกมีตาเดียว
ขึ้นได้ยังได้ไปว้าว
ชอบ
อ้าวพ่อแม่มาหากูตาเดียวเนาะกูคิดว่ากูว่ามีตาเดียว
ก็ตาย
แล้วพ่อจะให้ซีจุงเขาหอม
ไม่ลง
เออ
ค่ะ
ย่านย่านใจขาดอยู่เด้อมื้อนี้เพื่อเมื่อนี่ตาย
ว่าได้เลย
บ่ฮ้อนบ่เนาะ
ไปเด้อไอ้กล้วยแม่
โอ้ยก็บ่ว่าแต่เล่าเลยเนาะอายข่อยก็ยังสิอายคือกันคน
อืม เอออลี
โอ๊ยมีหัวได้ดีเนาะ
เมื่อเบิ่งผู้เดียวนี่เต็มเฮือนข่อย
แม่นแม่น
ว่าได้
ก็อายคือกันนั่นแหล้ว
เฉย
หันแล้วตามที่กูบอกมึงหัน
ๆจะได้แต่งปากกาว่าตาเดียว
เรียกว่ากูบ่าวตาเดียวเนาะ
ยังก็ดำเห็ดยังก่อยนะ
เมื่อได้ขวดหนึ่งนะ
โอ้ยดำเอ้ย
สั่ง
บ่าว
น้องเอ้ยน้องกูอยากโมโหเอาไปเอาไปเลยนี่
มื้อแลงเพิ่นสิไป จนน้อยเพิ่นไปรถแห่พี่น้องเอ้ย
เบ้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินล่างนี่
น้องดำน่ะ
อย่ากินหลายๆเด็กๆเด็กน้อยนะมันบ่ได้เทิงกับเซียน
บอกกูบ่าวแน่
เขาบ่ได้ว่าดีบอกคุณกิ๊กมึงก่อน
เอาแต่ว่า
พอดีกว่ามา
โอ้ยอยากให้เพิ่นฮู้รสชาติเด้
เรื่องราวกับเขานะฮะ
ให้เพิ่นกินจนฮู้รสชาติว่าเวลามันมัน
เนาะ
มันเออมันสิเป็นอะไร
เอาว้าวโลด วิธีใหม่ของการจีบบ่าวพี่น้องเอ้ยกูบ่าวนางหันหลังให้สุดขาว
ยังนี่ โจโจบ่หรือหนึ่งโจบ่ปาดพี่น้อง
ไปดิ
ฮอต
เดี๋ยวมันอยู่ได้แล้วสองสองนะลุย
บ้านนี้มันอื้อหลายพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อวันนี้ แม่บอก
ยัง
เด้อ มันแน่บอกว่าเบิ่งว่าเบิ่งบ่แห้ง
อี
มันบ่หวานนะ
ถ้ามันเมื่อมึงก็เมื่อน้ำมาน่ะ
เอา
ตะบิดตะบิดผู้ที่ยังพอทนมาแต่อีจอย
อ่า
ต่อมาสี่บาทมามันเต็มเมือง
ไปสิ
นี่แหละบ่
ปั๊มเลยปั๊มเลย
มาลูกเบน
เอา
อ้าว เจ้าโคตรใหญ่มาสั่งให้ป้าบาทนี่
อืมตายเหรอ
ปั๊มได้ไหนปั๊มได้หรือบ้าง
อื
ปั๊มได้หรือบ้าง
ม เอาเอา
ปั๊มได้หรือบ้าง
เอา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 ตีนตีนตีนถึกหมอตีนถึกหมอกะคัก เออ โอ้
สี่พันเด้อ
ตายพี่น้องเอ้ย
มัน
มันเมื่อมันก็เมื่อน้ำมันมันเขาหอมมันก็เขาน้ำมันน่ะ
โอ้ย
มึงก็บอกพ่อบอกแม่เขาว่าห้วยของลูกชายเจ้าไปเขาหอมเขาเลย
อืม อืมเอากลับมาเขาคืน
อืม
อ๋อ
อืม เอาแก่กันเลยตรงนี้อย่าลื่นกัน
เอา
อืมเจ็บเนาะ
ถูเป็นการบอกลา
แซ่บ น้ำมึงสดบวงกูติ
นี่
บอ เอาไปหาพวกใหม่ก่อน
ก็เล่นว่าหัวพี่น้องเอ้ย
คุณ
น้องดำนะน้ำมันอาบแขวมันแบงนะฮะนะเออ
เยอะเยอะ
ก็เล่นว่าหัว
พัดเดียวสบายดีป่าลูก
แล้วดราม่าว่าส่งเสริมเหมือน
บ่แม่นเฮาก็เว้าหยอกเนาะ
จะเป็นร้านคุณจะทำยังไงแบบนี้
คัน มาสิบ่ปากบ่เว้านะมันก็สิโพดเนาะเฮาก็แซวเพื่อให้เพิ่นเศร้าอายเพิ่นก็บ่เศร้าจักเทื่อนะยา
คือ
แต่ห่วงมาสู้ๆ
คือสิบ่เศร้าง่ายดอกเบิ่งคัก อืม ซ่าเฮาเบิ่งนะ
ตั้งแต่
ตีไล่ไปเลย
ง่า
อืม
เบิ่งกูจะดี
เจ๊จะให้มาเว้าน้ำก็บ่เว้า
ระวังเด้อยามคืนนอนกัน
เอา
มึงอย่าว่ามึงถีบกูขึ้นนี่นะ
ดำมาบ่นบ่นกูนอนสิบ่ได้นอนหรือบ่นว่า
หุกแล้วหุกหุกออกแล้วขี้ไข่นะอันจะเศร้าไว้หุกขี้ไข่นะดู
แพงเป็นคล้ายเหมือนแม่ภาพไปด้วยคล้ายขี้ไข่ยังวะ
ไข่ ขี้ไข่ บอกให้หุก
ท้าว่าขี้ไข่นะมึงจมไม่ยังจมเป็นคล้ายก็ยังแม่งบ่ด้วย
เอาไปว่านะบ่บ่ถามเธอเนี่ยแต่เมื่อคืนนี่บ่ทันได้อาบน้ำนะหั่นน่ะเออ
เออเบิร์ดละนี่ บินมา
ไหนนะฮะ
หน้ามันก็ยังมาด่า
โอ้ย
สูสมองหอนนะสู
จักพลังกะจีมันเอา
สิ
เอาที่กากมัน
เฟซผู้บ่าวตัวได้ผู้โทรกันไปหาผู้บ่าวเนี่ย
พูดแซวพี่น้อง
อืมโทรกับไปหาผู้บ่าวในห้องพี่น้องเอ้ย
แซวก็แซว แซวก็แซวอยู่พี่น้อง ผู้อยู่ทางในก็อดก็อดกั้นอยู่หั่นแหล้วมันออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยหันว่าสิออกทางพุ่นก็บ่มีหน้าต่าง
เฟซสี
ตักไปกูตอนแรกบ่
มันแห้งอายบ่
บัดแฮงอายบัดแฮงอันนั้นพี่น้อง
โทรเข้าไปดูสิ เอานะ มาเบิ่งดูของแต่
ระวังเด้อระวังเด้อ ตายโลดนั่น
อีหยังอะไรเนี่ย
ยังเลย
ไอ้ก็จอยมาที่เอาประตูตีไล่เข้าไป
อันนี้เฟซมันอ่ะ
อืม
เพื่อหูอีแป้คือ
ใจ
เครื่องฮอด
อีแป้นั่งคำนวณน่ะอันเจ้าของ YouTube มัน กูบ่าวกูบ่ฮู้เขาแอบอ้างฉันว่าเขาด่าเด้อ
บ่แม่นคบกันนะ
โอ้ยมันบ่ครบดอก
แปลอุดมชัยป่ะจ๊ะ
เออว่าเราว่าน้ำรุ่นแปลอุดมใจแล้ว
เว้าไปเลยเลยเนาะนะอ่า เว้าเพิ่นว่าเว้าถือได้เว้าแล้วก็เฉยอยู่ได้โอ้
บ่อยากว่านี่ก็ได้เนาะ
เออ
ว่าก็เฉย
เออ ลุงลุงก็ไปท่วงให้อายก็ได้ <laughs> อู้เมาแล้วบ่เนี่ยเออ แก้เสือแล้วพี่น้องเอ้ยน้องดำน้องใช้สิไปอาบน้ำแล้วเบิ่งคักเลยเนี่ย
ฮอนฮอนฮอน
เอานั่นนั่นบ่ ไปอาบน้ำติ ไปนะแม่
เต้นด้วยดำเต้นโซ่ด้วยจบอ่ะ
ถามเมื่อเอาย่างเมื่อได้บาทนี่ ย่างลงเองได้
โอ้สักลายยันต์บนทางหลังเลยป้าดจะมีแต่ลาย ไปบ้างวะอื้อหือ ลายเต็มหลัง
มันไปซักอยู่ใช่ปะ
สัก
กินชิ้นกินไข่เขายังบ่พอยังกินหมักม่งย่อมต่อเนาะพี่น้องเบิ่งดูฮะ
เดี๋ยวไปตามแก้มเบียร์กันมาสั่ง
จักหน่อยก็เบิดแล้วเบิ่งคักเลยเอาสิไปตามอยู่ไสน่ะ
อยู่ลุม
โอ้ยนึกว่าตำมื้อนี้
โอ้ยไปซื้อ
มันเป็นหมายติดตามตามเขาติดตามมาเลย
งานยังคล้ายๆกันนี้
นะพี่น้อง
ฟังเขาสุดท้าย
ไปซื้อไปรีบไปน่ะ
อันนั้นก็เฮาก็มาหาไปทางตากแดดน้องก็ขึ้นมาพี่น้อง
ต้องจัดงาน
พ่อเฒ่า
งานต่อไปสิ
บ่บ่ไปซื้อ ในแนวไง
โอ้ยผู้บ่าวเนี่ยเอามาแล้วแบบโทรหาของ
คุณจะลาบ่ช่วยอยู่ไปบ่ฮอด
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ออกมาเด้อ